สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปพบกับ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับเจ้าตูบที่รู้แค่นะครับ เพื่อนรักสี่ขาที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน พวกเขาซื่อสัตย์น่ารัก แถมยังฉลาดกว่าที่คิด เตรียมตัวให้เลยครับ ว่ามีเรื่องอะไรที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ในตัวเจ้าตูบแสนรักของเราบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ รู้หรือไม่ว่าจมูกของเจ้าตูบเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ พวกเขามีระบบจมูกที่เหนือกว่ามนุษย์เราแบบไม่เห็นฝุ่น ลองนึกภาพดูนะครับว่าจมูกของเรานี่แหละ แต่รับกลิ่นได้ดีกว่าเดิม ถึง10,000 เท่า ใช่แล้วครับ10,000 เท่า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นจมูกเพชฌฆาต ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด หรือแม้กระทั่งคนหาย เจ้าตูบก็สามารถตามรอยกลิ่นจนเจอได้อย่างน่าทึ่ง และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น จมูกของพวกเขายังสามารถตรวจจับโรคในมนุษย์ได้อีกด้วย มีงานวิจัยมากมายที่แสดงให้เห็นว่าสุนัขบางสายพันธุ์ เช่น ลาบราดอร์ สามารถดมกลิ่น และตรวจจับโรคมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น นับเป็นความสามารถที่น่าทึ่ง และเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างมากเลยล่ะครับ ใครที่เคยได้ยินมาว่าสุนัขมองเห็นโลกเป็นสีขาวดำลืมไปได้เลยครับ เพราะความจริงแล้ว สุนัขก็มองเห็นสีสันเหมือนกับเรานี่แหละ แต่อาจจะไม่ได้สดใสเท่าเราสักหน่อย เพราะพวกเขามองเห็นเฉดสีได้น้อยกว่ามนุษย์ โดยสีที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือสีน้ำเงินและสีเหลือง ส่วนสีอื่นๆ เช่นสีแดง สีเขียว เจ้าตูบอาจจะมองเห็นเป็นสีเทา ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าเรามองเห็นโลกแบบเดียวกับเจ้าตูบจะเป็นยังไง มันคงจะน่าสนใจ ไม่น้อยเลยทีเดียว เคยสังเกตกันไหมครับว่า จมูกของเจ้าตูบแต่ละตัวจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันเลย คล้ายกับลายนิ้วมือของมนุษย์เรานี่แหละครับ ซึ่งลายจมูกนี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสุนัขแต่ละตัว และสามารถใช้แยกแยะพวกเขาได้อย่างชัดเจน เหมือนกับที่เรามีลายนิ้วมือ เจ้าตูบก็มีลายใช่ไหมครับ Chapter 4 คุยกับเจ้าตูบรู้เรื่อง ใครว่าคุยกับเจ้าตูบแล้ว เจ้าตูบไม่เข้าใจ บอกเลยครับว่าคิดผิด เพราะเจ้าตูบสามารถเข้าใจคำพูดของมนุษย์ได้มากกว่าที่เราคิด โดยเฉลี่ยแล้ว สุนัขสามารถเข้าใจคำศัพท์ได้มากถึง 150 คำ และบางสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดเป็นเลิศ เช่น Border Collie อาจจะเข้าใจคำศัพท์ได้มากกว่านั้น อีก ดังนั้นอย่าลืมพูดคุยฝึกฝน และใช้ภาษากับเจ้าตูบบ่อยแน่น รับรองว่าเจ้าตูบจะยิ่งฉลาดขึ้นอย่างแน่นอนครับ Chapter 5 หางกระดิก สื่อความหมายหลายคนอาจจะคิดว่า เวลาที่เจ้าตูบกระดิกหางหมายความว่าพวกเขากำลังดีใจ แต่จริงแล้ว การกระดิกหางของเจ้าตูบสามารถสื่ออารมณ์ได้หลากหลายกว่านั้นอีกครับ เช่น ถ้าหางกระดิกช้า อาจหมายถึงว่าเจ้าตูบกำลังระแวง หรือถ้าหางยกสูง อาจหมายถึงว่าเจ้าตูบกำลังมั่นใจ ดังนั้นการสังเกตภาษากายของเจ้าตูบจะช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ของพวกเขาได้ดีขึ้นมาครับ Chapter 6 ฝันหวานของเจ้าตูบ เจ้าตูบก็มีความฝันเหมือนกับมนุษย์เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่พวกเขากำลังหลับลึก เราอาจจะสังเกตเห็นได้จากการกระตุก หรือส่งเสียงครางเบาๆ เหมือนกับที่เราละเมอตอนนอนเลยครับ น่ารักไปอีกแบบนะครับ เจ้าตูบไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่พวกเขายังเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และรักเจ้าของมาก มากจนบางครั้ง เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนานๆ เจ้าตูบจะรู้สึกสราซึม และคิดถึงเราอย่างสุดหัวใจ ดังนั้นอย่าลืมแบ่งเวลาให้กับเจ้าตูบแสนรักของเราบ้างนะครับ พาไปเดินเล่น เล่นโยนบอล หรือแค่อยู่ใกล้ๆก็ทำให้พวกเขามีความสุขได้แล้วครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่า จมูกของเจ้าตูบนั้นไม่ได้มีดีแค่ดมกลิ่นธรรมดา แต่พวกเขายังสามารถตรวจจับโรคในมนุษย์ได้อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งและโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นผลมาจากจมูกที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในร่างกายมนุษย์ นับเป็นความสามารถที่น่าทึ่งและเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์อย่างมากเลยล่ะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเจ้าตูบถึงรู้ว่าเราจะกลับบ้านเวลาไหน นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าตูบมีความสามารถในการจับเวลา หรือรับรู้ถึงเวลาได้ โดยอาศัยการสังเกตกิจวัตรประจำวันของเรา เช่น เวลาที่เราตื่นนอน เวลาที่เราออกไปทำงาน และเวลาที่เรากลับบ้าน เจ้าตูบจะจดจำรูปแบบเหล่านี้ได้ และคาดการณ์เวลาที่เราจะกลับมาได้อย่างแม่นยำ ใครว่าเจ้าตูบไม่มีอารมณ์ขัน คิดผิดครับ เจ้าตูบมีอารมณ์ขันและเข้าใจเรื่องตลกได้ เราอาจสังเกตจากพฤติกรรม เช่น การเล่นซ่อนแอบ การแกล้งทำเป็นไม่สนใจ หรือการทำท่าทางตกๆ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้แสดงว่าเจ้าตูบมีความรู้สึก และรับรู้ถึงอารมณ์ขันได้ หวังว่าทุกคนจะหลงรักและเข้าใจเจ้าตูบมากขึ้นนะครับ อย่าลืมดูแล เอาใจใส่ และให้ความรักกับพวกเขาอย่างเต็มที่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ